เขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้น กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้นะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อน
เป็นมะเร็งเต้านมมันเป็นเนื้อร้ายตอนนั้นนะคะสุดสุดเลย คือไม่คือสุดสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้แม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไง มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้ายสามก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคดวงนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุยี่สิบสามปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็ จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะหกเดือนที่หมอนัดไปไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อประมาณสิบ สิบเดือนที่แล้วอะค่ะ คำเจอก้อนที่เต้านม ตอนนั้นประมาณ ประมาณเซนหนึ่งค่ะ ก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลย ไปหาหมอ แล้วหมอก็ คลำ ก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็น เป็นก้อนปกติค่ะ แล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆ ประมาณ สองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์มีอาการปวด ปวดมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือน เรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยไปหาหมออีก หมอก็เลยนัดผ่าตัด ตอนนั้น แล้วก็รอฟังผลอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็ง แล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆ ก็คือทุกเดือนทุกเดือน ก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะ ตึงมาก แล้วก็เลยไปหาหมอ หมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะ ซึ่งตอนนั้นจากตอนแรกหนึ่งก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่ซาวอะค่ะ คือมันกลายเป็นสิบกว่าก้อน คือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะ คือทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย เราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ ก็คือคิดอยู่เสมอ คิดแต่ในทางที่ดี แล้วหมอก็นัดผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิม คว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะ ไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีกหนึ่งอาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะ สุดสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมาก แล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเค ต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะ สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดเต้านมทิ้ง คือสุดสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีก มันมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะ เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจัง คือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะ มันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะ ที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป หกคนโตก็จะขึ้นม สี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มลงรัตน์ค่ะอายุสี่สิบแปดปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสามค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่เก้า มกราคม ห้าเก้าค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีกสี่รอบเป็นแปดรอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีกสามสิบแสงจบแสงวันที่ยี่สิบหกกันยาห้าเก้าค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุกสามเดือน สามเดือนแรกก็ ก็ไม่เจออะไรแล้วก็มาหกเดือนหกเดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่สองค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็สิบสองโรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป หกคนโตก็จะขึ้นม สี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น คิว เอ ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก ลาออกแล้วเราก็มา มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่สองเดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์ห้าคันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทองสิบบาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสนสองแสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็นสิบสองโรคก็ดีขึ้นทุกอย่าง แต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละสี่ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็ศูนย์เปล่าค่ะ